พระเอกสอนรามเนกราบหรือลูกท่าเรือ เจ้าของสมุนไพรไบโอแรก เพื่อสุขภาพที่ดีของคนที่คุณรักและตัวคุณเอง เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง เจ้าของน้ำพริกปลาสลิด คั่วกลิ้งปลาสลิดขนมปังกรอบกระเทียม ยังมีจำหน่ายอยู่ครับนี่ ขอบคุณแอดมินที่ช่วยกันจำหน่ายนะครับ อย่านั่งหลับนะครับ นี่ และฝากติดตามรายการกิ๊กดูสงครามเพลงด้วยครับพี่น้อง ทางรายการทีวีของสอนราม ติดตามไปด้วยน้องเบล เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้ มาร่วมทำการแสดงกับลิเกดวงแก้ว คืนนี้ให้เป็นตลก เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เป็นโจ๊ก
พรุ่งนี้เป็นคนเข็นรถให้ดวงแก้ว
คณะ สอน ราม น้ำเพชร ทุกคนวิเศษ แจ่มใส คณะนี้ มี ไฟ เป็นแฟนเรียกใช้ จนเฟือง ทั้งวิทยุ ก็มี ทั้งทีวี ก็ออก ทั้ง ในกรุงบ้านนอก แสดงออก ต่อเนื่อง ที่พี่น้อง อุดหนุน ขอขอบพระคุณ นะนาย คุณลุงคุณป้า คุณย่าคุณยายอย่าโยกย้าย อย่างเนือง ช่วยกันบำรุง สอนราม ให้ งดงาม รุ่งเรือง
เสียงปรบมือครับเป็นกำลังใจให้กับพระเอกศรรามขอบพระคุณมากครับ นานๆทีเราจะมาเขตนี้เราก็ดีใจเนาะคนดูเยอะเลยเนาะวันนี้เจอกับลูกนะครับพรุ่งนี้พบกับแม่นางเอกดวงแก้วนะครับมีศิลปินรับเชิญด้วยก็มาชมกันตอนนี้งานก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆเราก็ดีใจเนาะหัวหน้าช่วงงานไม่มีก็ขายของหัวหน้าขายอะไร
ดีใจ ก็ขายของกิน
ขายของกินนะยังไงก็ช่วยอุดหนุนกันไอเราก็ขายน้ำหอมแต่ตอนช่วงไม่มีงานเนี่ยผมบอกตรงๆนะไม่มีใครช่วยผมได้ดีเท่าพ่อหัวหน้าเลยผมดีใจมาก
ทำไมอ่ะ
มนรักเนี่ยผมไปหายันบ้านเลยผมบอกผมลำบากผมแย่เราไม่มีตังค์เลย
เออ จริงเหรอ
ลุงเขาก็ถามว่าเบลอยากได้เท่าไหร่ละลูกเราก็บอกไม่เท่าไหร่หรอกลุงเอาสักนิดสักหน่อยก็พอให้ผมมา500,000 น้ำตาไหลเลยมนรักให้มา500,000เราก็ดีใจกราบแล้วกราบอีกลุงงั้นผมลาแล้วนะผมกลับบ้านแล้ว
โอ้
ครับ
กำลังจะเปิดประตูออกจากบ้านเลยมนรักเรียกเฮ้ยเบลมึงลืมเอาสมุดรถให้กูเปล่า
ขอบคุณแม่เล็กแม่ใหญ่นะครับ
ซึ้งใจจริงๆครับ
เอาโมคุยไม่รับรางวัลเขาบ้างไง
ไหนแล้วก็รออยู่ ที่นี่เขาใช้รางวัลคนละครึ่งไหมครับ
คุณนะ
มีไหม
อ้าวทางด้านโน้นทางด้านโน้นครับ
แล้ววันนี้มารถอะไรอ่ะ
เอารถมาล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อ
แบงค์หน้าเวทีเลยหนู
ครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับ
ครับ ขอบคุณครับ
ทางด้านรางวัลนะครับ
ขอบคุณครับ
อะไรเนี่ยกินได้ไหมเนี่ย
ครับขอบคุณมากครับ
ได้นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอเวลาสักครู่มีไหมครับอ๋อขอบคุณครับ ได้โครงการเราชนะหรือยังครับพี่ สแกนจนหน้าจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้ว ยังไม่ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ข้าพเจ้าสอนสิงห์ สายเลือดของเสด็จพ่อเทพรังสรรค์และเสด็จแม่พิมณี มีพี่ชายให้นามว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ทุกวันนี้น่ะ นึกถึงเสด็จพี่สุภสิทธิ์ทีไรแล้วต้องปวดหัวทุกทีเลย
ทำไมแล้วพระเจ้าข้าฟาบาท
ก็รู้อยู่ว่าสืบต่อไปในวันข้างหน้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ จะต้องขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์คนต่อไป สืบต่อจากเสด็จพ่อเทพรังสรรค์ และคนที่จะมาเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยจะต้องเก่งด้วยเพลงดาบเพลงทวน
พระเจ้าค่ะ
ต้องศึกษาตำรับตำราวิชัยยุทธวิชัยสงครามถึงจะเป็นกษัตริย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ใช่ ใช่พระเจ้าค่ะ
แต่ทุกวันนี้นะเสด็จพี่สุภสิทธิ์วันๆเอาแต่นั่งแต่งหน้าทาปากทาเล็บทำตัวกระตุ้งกระติ้งไปวันๆแบบนี้นะเราเกรงว่าถ้าเสด็จพี่ขึ้นครองราชย์กลัวว่าทหารชั้นผู้ใหญ่ข้าราชการน้อยใหญ่เนี่ยจะไม่เคารพนับถือในตัวเสด็จพี่สุภสิทธิ์นะสิ
มันไม่ได้ผิดที่ใครเลยมันผิดที่ฟาบาทเองนี่แน่
ผิดที่เราสอนสิงห์
ก็ฟาบาทเนี่ยไปหาพระพี่เลี้ยงเพื่อจะมาดูแลองค์สุภสิทธิ์แต่ที่ไหนได้ไปเอาไอ้เปียกมาไอ้เปียกเนี่ยมันเป็นตุ๊ดมันเป็นกระเทยฟาบาทไปเรียกมันมามันก็เลยเปลี่ยนนิสัยองค์สุภสิทธิ์ให้ต้องเป็นอย่างนี้นะพุทธเจ้าค่ะ
ก็เห็นไอ้เปียกมันไว้หนวดเลยก็เลยไว้ใจมัน
มันมีกันทุกคนแหละ ฝ่าบาทถ้าเป็นอย่างนี้นะองค์สุภสิทธิ์เสียคนแน่ต้องลงไปตักเตือนพระเจ้าค่ะด้วยความหวังดีของกระหม่อมชั้นมหาดเล็กสอนราม
ชื่ออะไรนะ
โอ้โหชื่อสอนราม
ใครตั้งให้เนี่ย
ชื่อนี้ดีทุกคนเนี่ยไม่งั้นผมไม่กล้ามาเกาะกินอยู่อย่างนี้หรอก สอนราม
เข้าใจพูด
ฝ่าบาทต้องลงไปตักเตือนนะพระเจ้าค่ะ
เราก็ตั้งใจไว้แล้วสอนราม ว่าวันนี้เราสอนสิงห์จะลงไปหาเสด็จพี่สุภสิทธิ์
พระเจ้าค่ะ
จะไม่ปล่อยให้เสด็จพี่ทำตัวแบบนี้อีกต่อไป เสด็จพี่เนี่ยจะต้องยอมฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนให้ได้แต่ถ้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ไม่ยอมทำตามคำสั่งของเราสอนสิงห์วันนี้เนี่ยได้เห็นดีกันอย่างแน่นอน
เดี๋ยวกระหม่อมฉันจัดการไอ้เปียกเอง
ดีมาก
ไม่ต้องห่วง
ฟังเสียงร้อง
ฝากไว้ก่อน
จากพระเอกผู้นำทีมงาน
แล้วมีแต่ของชอบ
อย่าลืมติดตามครับรายการกิ๊กดูสงครามเพลงนะพี่น้อง
ขอพระคุณครับขอพระคุณที่ท่านการุณ ลูกชาย
ขอบคุณครับเสียงปรบมือและเจ้าของรางวัล
จะไม่มีหน้านายมาเป็นแรงใจ กัน ประจำ กราบเจ้าภาพเป็นประถม กราบผู้ชมอย่าง งามงาม
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
สิบนิ้วน้อยๆพนมนำขอกล่าวคำด้วย พรชัย ได้พบหน้าพาตื่นเต้น ญาติที่เห็น ยังไม่มีหาย กราบปู่ย่าไหว้ ตายายขอมอบกาย กราบกราน
วันนี้พบสอนรามพรุ่งนี้พบกับน้องสาวพระเอกสอนรามนะครับอย่าลืมชม
ทุกท่านก็เหมือนพ่อแม่ ขอร่วมแส่ แผ่ ให้สาร จงอยู่เป็นแฟนแนบ แน่นนานทุกทุกท่าน ก็เป็นพลัง ขอเป็นบุตร คนสุดท้องขอเป็นน้อง คนละลัง อย่าเสือกสาย
สอนรามรับรางวัลด้วยครับ
ได้แอบอ้าง ช่วยเป็นพลังคอยรับรอง
ขอบพระคุณเจ้าของรางวัลพี่เมย์กับพระเอกสอนรามด้วยครับ
ขอบคุณพี่เก่งนะครับ ขอฝากพรวอนองค์พระ ให้ท่านชนะเพศภัย ทั้งพ้อง อย่าจนอย่าเจ็บ อยู่เก็บเงินทองจะได้ มาคล้อง พวงมาลัย ให้เป็นเศรษฐี มีเงินร้อยล้านให้สุขสำราญ สดใส จงรับแต่โชคปลอดโรคภัยให้อยู่ได้ไว200 ปี
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมืออีกครั้ง
ขอบคุณนะครับ
ที่มอบให้กับพระเอกสอนรามและก็น้องเบลนะครับ ฝากติดตามด้วยครับพี่น้องคืนวันพรุ่งนี้ที่วัดจำปาพบกับทีมงานริเกดวงแก้วรุ่งท่าเรือ รับเชิญน้องปิ๊งน้องเบลน้องบอลน้อง